พี่สมบูรณ์พี่สมัยขอบคุณค่ะ ปกติแม่สาจะแค่ โกรธนะ ถ้ามีใครทำอะไรให้โกรธก็จะแค่โกรธ แต่ว่าเกลียดคนนี่ยากมาก โกรธหนึ่งร้อยครั้งถึงจะเกลียดนะ ถ้าใครที่ทำให้เกลียดได้นี่คือแบบสุดยอด เก่งมาก ถ้าได้เกลียดใครแล้วหันหลังเลยดิ ภาษาบ้านค่อยเรียกว่าบ่เหลียวหลังเลยค่ะ คันได้ซังแล้วนี่ <laughs> ข่อยหนีค่ะ เงียบมิดจัด คำหนึ่งกับบ่เว้าคำหนึ่งกับบ่ลาค่ะ ใครทำให้เกลียดได้ พี่พี่สมัยอะไรคือสองร้อยเก้าสิบมันเบิดแล้วแม่ อันผ้าคลุมไหล่ผ้าคลุมไหล่โปรสองร้อยเก้าสิบมีแม่ยานช่วยจ่ายสี่ร้อยน้องพงช่วยจ่ายอีกหนึ่งร้อยผืนละเจ็ดร้อยเก้าสิบนะคะผืนละเจ็ดร้อยเก้าสิบแม่ยานช่วยจ่ายสี่ร้อยน้องพงหนึ่งร้อยลูกค้าจ่ายสองร้อยเก้าสิบค่ะพี่ๆจ่ายสองร้อยเก้าสิบแต่ว่ามันเบิดแล้วเอาออกก่อนเด้อบาดนี้แม่ลืม มันเบิดจ้อยแม่บ่ได้ทักหาสิทักบอกผู้ใดทักบอกพี่ๆอยู่หลังบ้านว่าพี่มีมีของดีเด้อมีอันนี้เด้อก็สิว่าย่านถือแคปว่านเฮาไปเหย้าขายเนาะสิว่าล่ะมาขอเหย้าขายซื้อซอยข่อยแหน่ซื้อซอยข่อยแหน่เขาเจ้าลี่อยู่ก็ไปหาทักไลน์บอกว่ามาซื้อแหน่มาซื้อแหน่ไปอ้อนวอนไปขอให้ซื้ออีกเนาะตายทั้งขึ้นทั้งล่องแม่โทรบ่รับสายก็ให้รับสายแล้วบัดแคปว่าบ่มีข้อความบ่มีอีหยังมีแต่สลิปคำเว้าอีหยังก็บ่มีมีแต่สลิปให้อยู่ซื่อๆก็ส่งสลิปเงินมาให้แม่บาดนี้สิฟ้องเฮาบาดนี้แม่สิเอาจังใดกับข่อยมันข่อยละงืดรับสายคุยกันว่าเอาจังซั่นเอาจังซี่โอนเงินมาปั๊บแนวเพิ่นผัดบ่พิมพ์พิมพ์แต่เฮาผู้เดียวเนาะสิเอาจังใดแม่นบ่ล่ะพิมพ์แต่ข่อยผู้เดียวเจ้าบ่พิมพ์หยังเนาะ
Look up at the sky.
ยามเจ้าผัดเอาแต่โทรพ่อเด้อทุกคนเชื่อไหมว่าการที่เราคบกับใครแบบสนิทมาสองสามปีเนี่ยมันจะมี story ความเลวอยู่อยู่ใน story มันจะมีแค่คนเดียวที่เป็นคนเลวแต่คุณคบทำไมตั้งสองสามปีใช่ไหมคะพี่สรัญญาสวัสดีค่ะถ้าแม่สาเป็นคนเลวคุณคบทำไมตั้งสองสามปีคุณเชื่อไหมว่าการที่คนสองคนคบกันสนิทกันอีกฝั่งหนึ่งเลวตลอดแต่ก็ยังคบอีกฝั่งหนึ่งเป็นคนที่ขี้นินทาขี้พูดอะไรต่างๆอยู่ฝ่ายเดียวแต่ก็ยังคบกันได้ถึงสองสามปีการที่เราจะคุยกับใครเนี่ยการที่เราจะคุยกับคนที่เราสนิทเราเป็นบ้าอยู่ฝ่ายเดียวมันคุยได้ไหมคะพี่นะใช่ไหมมีนแม่พร่ำเพ้อคนเดียวแม่แม่เพ้อได้ไหมเพ้ออยู่ในนั้นน่ะเพ้ออยู่คนเดียวโดยที่อีกฝ่ายไม่ตอบโต้ไม่มีคำตอบไม่มีเสียงสะท้อนกลับมาเราเพ้ออยู่อย่างนั้นเพ้ออยู่ในอยู่อย่างนั้นนะเหมือนที่เขาออกมาเนี่ยเราเป็นอยู่คนเดียวเชื่อไหม ว่าจะคบกันได้ถึง สองสาม ปี <laughs> คุณนันหัวจะปวดแทนจริงๆไม่ต้องปวดหัวเลยค่ะพี่นันพอเราเข้าใจเราเห็นสัจธรรมเรามองทะลุปรุโปร่งแล้วไม่ต้องปวดเลยพี่นะ สำหรับแม่สาแล้วนะคะ คือแม่สาเข้าใจว่าคนเราก็มีทั้งดีทั้งชั่วมีทั้งดำทั้งขาวทั้งเทาทั้งอะไรด้วยกันนั่นแหละค่ะมีผิดมีพลาดบ้างบางคนก็อาจจะไม่ถึงชั่วแต่มีผิดมีพลาดมันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติมันขึ้นอยู่กับว่าใครที่ยอมรับความจริงแล้วนะ แก้ไขยอมรับความจริงแล้วแก้ไขมันเป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนควรเป็นนะคะ บางคนก็ ผิดแล้วไถผิดแล้วแถก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าแต่ละคนก็โตแล้วใช้ชีวิต ด้วยตัวเองนะไม่มีใครสั่งใครสอนใครได้หรอกค่ะมันเกินครึ่งชีวิตไปแล้ว <laughs> สิ่งที่เขาทำกับเราแล้วเราไม่ชอบเราไม่จำเป็นต้องทำกับเขานะคะ โตแล้ว คิดเอาเอง พี่ละออง ขอบคุณค่ะพี่ เราเห็นเขาทำเรายังรู้สึกว่ามัน สกปรกเลยนะ จะไปแปลงร่างแล้วนะช่างวาน่าจะไปทำงานอยู่วันนี้นะ เขามาล่อซื้อแต่ก็ถ้าล่อซื้อนานขนาดนี้นะพี่เอ้ย ถือว่า ทุกคนเชื่อไหมว่าการที่เราคบกับใครแบบสนิทมา สองสาม ปีเนี่ย มันจะมี story ความเลวอยู่อยู่ใน story มันจะมีแค่คนเดียวที่เป็นคนเลว แต่คุณคบทำไมตั้ง สองสาม ปีใช่ไหมคะพี่สรัญญาสวัสดีค่ะ ถ้าแม่สาเป็นคนเลวคุณคบทำไมตั้ง สองสาม ปี คุณเชื่อไหมว่าการที่คนสองคนคบกันสนิทกัน อีกฝั่งหนึ่งเลวตลอดแต่ก็ยังคบ อีกฝั่งหนึ่งเป็นคนที่ ขี้นินทาขี้พูด อะไรต่างๆอยู่ฝ่ายเดียว แต่ก็ยังคบกันได้ถึง สองสาม ปี การที่เราจะ คุยกับใครเนี่ยการที่เราจะคุยกับคนที่เราสนิท เราเป็นบ้าอยู่ฝ่ายเดียวมันคุยได้ไหมคะพี่นะ ใช่ไหมมีน แม่พร่ำเพ้อคนเดียวแม่แม่เพ้อได้ไหมเพ้ออยู่ในนั้นน่ะเพ้ออยู่คนเดียวโดยที่อีกฝ่ายไม่ตอบโต้ ไม่มีคำตอบไม่มีเสียงสะท้อนกลับมาเราเพ้ออยู่อย่างนั้นเพ้ออยู่ใน อยู่อย่างนั้นนะเหมือนที่เขาออกมาเนี่ยเราเป็นอยู่คนเดียวเชื่อไหม ว่าจะคบกันได้ถึง สองสาม ปี <laughs> คุณนันหัวจะปวดแทนจริงๆไม่ต้องปวดหัวเลยค่ะพี่นันพอเราเข้าใจเราเห็นสัจธรรมเรามองทะลุปรุโปร่งแล้วไม่ต้องปวดเลยพี่นะ สำหรับแม่สาแล้วนะคะ คือแม่สาเข้าใจว่าคนเราก็มีทั้งดีทั้งชั่วมีทั้งดำทั้งขาวทั้งเทาทั้งอะไรด้วยกันนั่นแหละค่ะมีผิดมีพลาดบ้างบางคนก็อาจจะไม่ถึงชั่วแต่มีผิดมีพลาดมันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติมันขึ้นอยู่กับว่าใครที่ยอมรับความจริงแล้วนะ แก้ไขยอมรับความจริงแล้วแก้ไขมันเป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนควรเป็นนะคะ บางคนก็ ผิดแล้วไถผิดแล้วแถก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าแต่ละคนก็โตแล้วใช้ชีวิต ด้วยตัวเองนะไม่มีใครสั่งใครสอนใครได้หรอกค่ะมันเกินครึ่งชีวิตไปแล้ว <laughs> สิ่งที่เขาทำกับเราแล้วเราไม่ชอบเราไม่จำเป็นต้องทำกับเขานะคะ โตแล้ว คิดเอาเอง พี่ละออง ขอบคุณค่ะพี่ เราเห็นเขาทำเรายังรู้สึกว่ามันสกปรกเลยนะ จะไปแปลงร่างแล้วนะ ช่างวาน่าจะไปทำงานอยู่วันนี้นะ เขามาล่อซื้อ แต่ก็ถ้าล่อซื้อนานขนาดนี้นะพี่เอ้ย ถือว่า ไม่รู้จะว่าอะไรดีนะ ถ้าไม่เลทำไม่ได้นะ